สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็เป็นเรื่องด่วนอีกแล้วนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการซักซ้อมแนวทางในเรื่องของการดำเนินการและการใช้จ่ายงบประมาณของท้องถิ่นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ในกรณีที่ได้รับมอบหมายในเรื่องของการจัดตั้งสถานที่ควบคุมเพื่อสังเกตอาการเริ่มป่วย และศูนย์พักคอยและการแยกตัวกักที่บ้านนะครับ ซึ่ง ท้องถิ่นเนี่ยสามารถใช้จ่ายงบประมาณในเรื่องอะไรได้บ้าง เดี๋ยวมาดูรายละเอียดในเรื่องนี้นะครับ โดยกระทรวงมหาดไทยเขาได้มีหนังสือด่วนที่สุดที่มท ศูนย์แปดศูนย์แปดจุดสอง ทับว สี่หนึ่งหนึ่งหก ลงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการซักซ้อมแนวทางการใช้จ่ายงบประมาณในการป้องกันควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับ โดยในเรื่องนี้นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่เตรียมการหรือการรองรับผู้ป่วยก่อนนำส่งโรงพยาบาลสนามนะครับ โดยบูรณาการร่วมกันกับหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมถึงภาคเอกชนนะครับ โดยวันนี้นะครับกระทรวงมหาดไทยเขาได้ ชี้แจงนะครับว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็มีหน้าที่ในเรื่องของการป้องกันควบคุมโรคติดต่อนะครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อให้การเบิกจ่ายงบประมาณของท้องถิ่นเนี่ยเป็นไปอย่างถูกต้องจึงได้ซักซ้อมแนวทางการใช้งบประมาณนะครับ ซึ่งกรณีที่ผู้ว่าราชการจังหวัดหรือผู้ที่ได้รับมอบหมายเนี่ยมอบหมายให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการในเรื่องการจัดตั้งสถานที่ควบคุมเพื่อสังเกตอาการเริ่มป่วย ศูนย์พักคอย และการแยกกักตัวที่บ้านดังนี้นะครับ หนึ่งเนี่ย ค่าใช้จ่ายในการดำเนินการศูนย์พักคอยและการแยกกักตัวที่บ้านนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายในการจัดหาสถานที่นะครับ ในการจัดหาสถานที่เนี่ยนะครับ ในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ในการใช้จ่ายงบประมาณเนี่ยในระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการเบิกค่าใช้จ่ายในการบริหารงานของท้องถิ่น พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้อ สิบเอ็ด กำหนดค่าใช้จ่ายเพื่อเป็นเป็นค่าใช้สอยนะครับ วงเล็บ สิบสาม ค่าใช้จ่ายในการจัดสถานที่อื่นชั่วคราวของท้องถิ่น และวงเล็บ สิบสี่ เนี่ยค่าใช้จ่ายในการประดับตกแต่งอาคารสถานที่ของท้องถิ่น และข้อ สิบสี่ กำหนดให้ค่าใช้จ่ายในการเช่าอาคารและที่ดินรวมทั้งค่าบริการอื่นใดที่เกี่ยวกับการเช่าให้ผู้บริหารท้องถิ่นเบิกจ่ายได้เท่าที่จ่ายจริง วงเล็บหนึ่งการเช่าอาคารเพื่อใช้ในการปฏิบัติงานเก็บเอกสารหรือพัสดุต่างๆให้เบิกจ่ายเท่าที่จ่ายจริงไม่เกินอัตราตารางเมตรละห้าร้อยบาทต่อเดือนหรือในกรณีที่มีเหตุผลความจำเป็นต้องเช่าในอัตราเกินตารางเมตรละห้าร้อยบาทต่อเดือนก็ให้เบิกจ่ายในวงเงินไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อเดือน ในกรณีที่มีเหตุจำเป็นที่จะต้องจ่ายค่าใช้จ่ายตามวงเล็บหนึ่งเกินอัตราที่กำหนดไว้ ให้ผู้บริหารเนี่ยเบิกจ่ายเท่าที่จ่ายจริงทั้งนี้นะครับอัตราที่เบิกจ่ายต้องไม่สูงกว่าอัตราตามท้องตลาดและก็จะต้องบันทึกเหตุผลที่จะต้องเบิกจ่ายในอัตรานั้นไว้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจึงสามารถจัดหาสถานที่ในการจัดตั้งศูนย์พักคอยเพื่อเตรียมรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะครับโดยให้พิจารณาใช้สถานที่ราชการเป็นสถานที่ในการจัดตั้งศูนย์พักคอยเป็นลำดับแรกนะครับให้ใช้พิจารณาใช้สถานที่ราชการก่อนนะครับกรณีไม่สามารถใช้สถานที่ราชการได้และก็มีความจำเป็นจะต้องจัดหาสถานที่เอกชนท้องถิ่นอาจดำเนินการเช่าสถานที่เอกชนก็ได้นะครับเช่นโรงแรมอพาร์ตเมนต์หรือสถานที่อื่นๆเพื่อจัดตั้งศูนย์พักคอยได้โดยสามารถดำเนินการปรับปรุงสถานที่ให้สามารถใช้งานได้ตามวัตถุประสงค์เท่าที่จำเป็นเหมาะสมและก็ประหยัดนะครับเพราะฉะนั้นในข้อนี้นะครับเป็นเรื่องของการจัดหาสถานที่การเช่าสถานที่ท้องถิ่นสามารถใช้งบประมาณได้นะครับแต่ให้พิจารณาใช้สถานที่ของทางราชการก่อนเป็นลำดับแรกนะครับต่อมาในข้อ หนึ่งจุดสอง เนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ให้ใช้ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการของเจ้าหน้าที่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และที่แก้ไขเพิ่มเติมข้อสี่นะครับกำหนดบทคำนิยามนะครับว่าเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเนี่ยหมายความรวมถึงผู้ที่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยสั่งให้ไปปฏิบัติราชการให้กับท้องถิ่นด้วยนะครับนอกเหนือจากเจ้าหน้าที่และพนักงานแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นบุคคลภายนอกก็ได้นะครับและได้กำหนดให้เบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการดังนั้นเนี่ยหากท้องถิ่นมีการมอบหมายเจ้าหน้าที่หรือบุคคลภายนอกเนี่ยไปปฏิบัติหน้าที่ในศูนย์พักคอยและแยกกักตัวที่บ้านนะครับท้องถิ่นสามารถเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการได้แก่เบี้ยเลี้ยงค่าเดินทางค่าเช่าที่พักค่าอาหารและค่าใช้จ่ายอื่นที่จำเป็นต้องจ่ายเนื่องในการเดินทางไปราชการให้กับเจ้าหน้าที่ดังกล่าวได้นะครับ โดยทั้งนี้เนี่ยกรณีค่าอาหารเนี่ย กรณีเบิกค่าอาหารแล้วไม่ให้เบิกค่าเบี้ยเลี้ยง และถ้าและการเบิกค่าใช้จ่ายดังกล่าวเนี่ยต้องไม่ซ้ำซ้อนกับหน่วยงานอื่นด้วยนะครับ ต่อมาในข้อ หนึ่งจุดสาม ในเรื่องของค่าอาหารวัสดุอุปกรณ์วัสดุทางการแพทย์เวชภัณฑ์ที่ไม่ใช่ยาและการจัดรถรับส่งผู้ป่วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ตามระเบียบในเรื่องของวิธีการงบประมาณของท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อกำหนดข้อ สิบเก้า นะครับกำหนดให้ท้องถิ่นมีเงินสำรองจ่ายในงบกลางเพื่อกรณีฉุกเฉินเมื่อเกิดเหตุสาธารณภัยหรือการป้องกันและยับยั้งก่อนเกิดสาธารณภัยหรือคาดว่าจะเกิดสาธารณภัยหรือกรณีฉุกเฉินเพื่อบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนส่วนรวมได้นะครับในงบกลางนะครับ ต่อมานะครับในระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการเบิกค่าใช้จ่ายของท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ข้อ หก กำหนดให้ค่าใช้จ่ายในการเกี่ยวกับปฏิบัติราชการในเรื่องใดที่กระทรวงมหาดไทยเนี่ยยังไม่ได้กำหนดไว้ก็ให้ใช้ระเบียบข้อบังคับคำสั่งหรือหนังสือสั่งการของกระทรวงมหาดไทยในเรื่องนั้นไปก่อนโดยอนุโลมนะครับ ซึ่งในระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติฉุกเฉินพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้อ สิบแปดเนี่ยก็กำหนดว่า เมื่อเป็นที่คาดหมายว่าจะเกิดภัยในเวลาอันใกล้และจำเป็นต้องรีบดำเนินการโดยพลันส่วนราชการอาจใช้เงินทดลองราชการในการป้องกันยับยั้งภัยพิบัติฉุกเฉินนั้นได้นะครับวงเล็บสองในกรณีจังหวัดอื่นให้เป็นอำนาจของสำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดโดยผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยเป็นผู้มีอำนาจอนุมัติจ่ายเงินทั้งนี้ก็ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขที่กรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยกำหนดโดยความเห็นชอบของกระทรวงการคลังนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับท้องถิ่นเนี่ยจึงสามารถใช้จ่ายงบประมาณในส่วนของงบกลางประเภทเงินสำรองจ่ายเพื่อป้องกันและยับยั้งก่อนเกิดสาธารณภัยหรือคาดว่าจะเกิดสาธารณภัยดังต่อไปนี้ได้นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสามจุดหนึ่ง นะครับในการจัดหาวัสดุอุปกรณ์และจัดเลี้ยงอาหารผู้ป่วยและเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานในศูนย์พักคอยและการแยกกักตัวที่บ้านวันละไม่เกินสามมื้อมื้อละไม่เกินห้าสิบบาทต่อคน สามจุดหนึ่ง อ่า หนึ่งจุดสามจุดสอง นะครับจัดรถรับส่งผู้ป่วยโดยให้ใช้รถยนต์ส่วนกลางและเบิกจ่ายเป็นค่าน้ำมันเชื้อเพลิงหากไม่มีรถยนต์ส่วนกลางหรือมีแต่ไม่เพียงพอให้จ้างเหมาบริการรถรับส่งได้นะครับ หนึ่งจุดสามจุดสาม นะครับเพื่อประโยชน์ในการป้องกันโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับกรณีผู้ป่วยซึ่งไม่มีชื่อในทะเบียนบ้านแต่อาศัยอยู่ประจำในพื้นที่ท้องถิ่นหรือเป็นบุคคลที่ไม่มีสัญชาติไทยหรือเป็นผู้ป่วยในเขตพื้นที่ของท้องถิ่นอื่นท้องถิ่นอาจพิจารณาให้เข้าพักอาศัยอยู่ในศูนย์พักคอยและเบิกค่าใช้จ่ายสำหรับบุคคลดังกล่าวได้นะครับอันนี้เป็นบุคคลที่อยู่นอกพื้นที่นะครับต่อมาในข้อสองเนี่ยเพื่อเป็นการป้องกันและยับยั้งก่อนเกิดสาธารณภัย ท้องถิ่นอาจจัดหาวัสดุทางการแพทย์เวชภัณฑ์ที่ไม่ใช่ยาสำหรับการตรวจหาเชื้อไวรัสโคโรนาเชิงรุกในพื้นที่เสี่ยงกลุ่มบุคคลกลุ่มเสี่ยงและกิจกรรมที่เสี่ยงรวมทั้งจัดเลี้ยงอาหารบุคคลที่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่ทางราชการสั่งให้กักตัวเองที่บ้านวันละไม่เกินสามมื้อมื้อละไม่เกินห้าสิบบาทต่อคนนะครับ สาม กรณีท้องถิ่นจัดให้มีสถานที่ควบคุมเพื่อสังเกตอาการเริ่มป่วยให้ถือปฏิบัติตามหนังสือกระทรวงมหาดไทยด่วนที่สุดที่มท ศูนย์แปดศูนย์แปดจุดสอง ทับว หนึ่งห้าห้าสอง ลงวันที่สิบหกมีนาคมหกสาม และหนังสือกระทรวงมหาดไทยด่วนที่สุดที่มท ศูนย์แปดศูนย์แปดจุดสอง ทับว หนึ่งเก้าเก้าสอง ลงวันที่หนึ่งเมษายนหกสาม และแนวทางปฏิบัติเพิ่มเติมดังนี้นะครับ สามจุดหนึ่ง กรณีท้องถิ่นมีความจำเป็นต้องจัดหาพาหนะรับส่งบุคคลที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงเพื่อเข้าพักในสถานที่ควบคุมเพื่อสังเกตอาการเริ่มป่วยให้ใช้รถยนต์ส่วนกลางและเบิกจ่ายเป็นค่าน้ำมันเชื้อเพลิงหากไม่มีรถยนต์ส่วนกลางหรือมีแต่ไม่เพียงพอให้จ้างเหมาบริการรถรับส่งได้นะครับ สามจุดสอง เพื่อประโยชน์ในการป้องกันควบคุมโรคกรณีกลุ่มบุคคลที่มีความเสี่ยงสูงซึ่งไม่มีชื่อในทะเบียนบ้านแต่อาศัยอยู่ประจำในพื้นที่ท้องถิ่นหรือเป็นบุคคลไม่มีสัญชาติไทยหรือกลุ่มบุคคลที่มีความเสี่ยงสูงในเขตพื้นที่ของท้องถิ่นอื่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอาจพิจารณาให้เข้าพักในสถานที่ควบคุมเพื่อสังเกตอาการเริ่มป่วยและเบิกค่าใช้จ่ายสำหรับบุคคลดังกล่าวได้นะครับ สี่ กรณีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีความจำเป็นต้องจัดพาหนะรับส่ง ผู้ป่วยที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงเข้าในศูนย์พักคอยและการแยกกักตัวที่บ้านให้ใช้รถยนต์ส่วนกลางและเบิกจ่ายเป็นค่าน้ำมันเชื้อเพลิงหากไม่มีรถยนต์ส่วนกลางหรือมีแต่ไม่เพียงพอให้จ้างเหมาบริการรถรับส่งได้นะครับ ต่อมาในข้อห้าการดำเนินการตามข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง ข้อสอง ข้อสาม และข้อสี่ หากท้องถิ่นมีเงินสำรองจ่ายไม่เพียงพอให้สามารถโอนงบประมาณที่เหลือจ่ายหรือไม่มีความจำเป็นต้องจ่ายไปเพิ่มได้ กรณีงบประมาณในการดำเนินการมีไม่เพียงพอก็อาจใช้เงินสะสมโดยถือปฏิบัติตามหนังสือสั่งการกระทรวงมหาดไทยที่มท ศูนย์แปดศูนย์แปดจุดสอง ทับว หนึ่งหกศูนย์แปด ลงวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม หกสาม หรือ อาจทำความตกลงกับผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อนำเงินทุนสำรองเงินสะสมมาใช้ก็ได้นะครับ ในกรณีที่ไม่ได้ดำเนินการเองก็สามารถอุดหนุนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ดำเนินการแทนได้โดยถือปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยเงินอุดหนุนของท้องถิ่นพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และที่แก้ไขเพิ่มเติมทั้งนี้ให้คำนึงถึงสถานะการคลังของท้องถิ่นนะครับนี่ก็คือแนวทางการใช้จ่ายงบประมาณนะครับในเรื่องของการป้องกันและควบคุมโควิด สิบเก้า นะครับในกรณีของการ จัดตั้งสถานที่ควบคุมเพื่อสังเกตอาการเริ่มป่วยนะครับการจัดตั้งศูนย์พักคอยและการแยกกักตัวที่บ้านขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นเองนะครับ